รัฐบาลเตือนประชาชนเช็คโมบายแบงก์ซิมมือถือต้องชื่อเดียวกันเริ่มมีผลบังคับใช้วันนี้วันแรกป้องกันซิมผีบัญชีม้านายคารมพลพระกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าจากมาตรการของรัฐบาลโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่บังคับให้ชื่อโมบายแบงกิ้งและซิมการ์ดต้องชื่อเดียวกันโดยจะเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคม 67 เป็นต้นไปนั้นนายคารมแนะนำประชาชนกด 179 ตามด้วยเลขบัตรประชาชนแล้วกดโทรออกเพื่อเช็คว่าชื่อเจ้าของซิมโทรศัพท์ตรงกับเจ้าของบัญชีโมบายแบงกิ้งที่ลงทะเบียนไว้หรือไม่เตือนประชาชนหากซิมโทรศัพท์ไม่ตรงกับบัญชีโมบายแบงกิ้งจะต้องถูกระงับเพื่อป้องกันบัญชีม้าทั้งนี้จากข้อมูลในปัจจุบันไทยมีบัญชีโมบายแบงกิ้ง 106 ล้านบัญชีและมีประมาณ 30 ล้านบัญชีที่ชื่อไม่ตรงกับซิมการ์ดรัฐบาลมุ่งกำจัดซิมผีที่อยู่ในความครอบครองของมิจฉาชีพและกำจัดซิมผีในระบบธนาคารออนไลน์ซึ่งจะทำให้กลุ่มมิจฉาชีพทำงานได้ยากขึ้นส่งผลให้ปัญหาเรื่องซิมผีบัญชีม้าก็หมดไปหรือลดลงอย่างมีนัยสำคัญ